สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ทีมงาน KUBOTA U55 ครับผม พามาชม เจ้า U55 ลงหกล้อครับผม ให้มาตักดินแทนครับผม วันนี้ แดนข้าเดียวทีเดียวว้า <laughs> โอ้ยบูลงไปได้ไป
ว่างเขาเจ้าเขาไม่ว่า
บ่
หอนให้หน้าก็หอนของเจ้า
ไม่คือบูลงไปขักแถวนะ <laughs> ให้มาตักแทนครับผม คันนี้ขยายบุ้งกีมาใหม่ครับ บุ้งกีใหญ่ครับคันนี้ พามาชม การลง ภาพอาจารย์สันนะครับผมไม่ได้เอาขากล้องมาครับ แหมเสิร์ฟถึงที่ครับ เสิร์ฟถึงที่ครับผม เดี๋ยวซ้ำเนี่ยพอดี เอาไปคุดสาหน่อยเด่น ฮะ เออ แหม ฟิตพอดีครับคันนี้ เอานี่ขึ้นดำ โอ้ ขึ้นดำเองได้ <laughs>
ขนาดดำพยุงได้
บ่ สุดจัดครับผม แหม่ ผมเดี๋ยวพาไปเชื่อมฝาท้ายครับผม พอดีครับแค่นี้ กับงาน 30-40 เที่ยวผมให้มาตักแทนนะผม ผมขี้เกียจมาครับ น้ำมันก็แพงด้วยครับผม พอดีครับผม รถKUBOTA U55 คันนี้5 ตันครับผม
ตามพี่บอก เนี่ยเทซิมาแมนแท้
พาชม ตอนออกบ่อครั้งแรกครับ พอดีครับผม เท่านี้ ใส่ฝาท้ายวิ่งดินได้ครับ
วางลงวางลง
แน่ ใส่จนเซียนนะครับฝาท้าย
หัวแมน
เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาชมตอนออกบ่อโหดๆครับผม นี่ครับบ่อดินครับ ไปเสี่ยมบ่วะนี่ ไปเสี่ยมอยู่บ่ เอามานะมันอยู่ตู้เสี่ยม
ไปจำเนี่ยแดงอ่ะ
แต่งทางครับผม แม่ รถน่าจะได้3 ปีครับคันนี้ เดี๋ยวต้องพา6 ล้อคันนี้ไปเยี่ยมฝาท้ายก่อนนะผม เสียยูขับเองครับผม ทำงานดีครับ เล็กแต่ จิ๋วแต่แจ๋วครับคันนี้ ไปเสี่ยมบ่ แล้วเจียวเน เรื่องเจียวแล้วก็เจียว40อยู่ได้แล้ววะ แล้วเจียวเพิ่มอยู่ได้ เอาให้มันแล้วได้มื้อนี้แล้ววะ <laughs>
เดิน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  ไปเข้าไปไหน
เดี๋ยวมาตามต่อตอนออกบ่อครับผม พาหกล้อไปเชื่อม ฝาท้ายกันครับผม